อุ๊ หฤทัยลั่น พวกไม่ยืนในโรงหนัง เป็นพวกต่างด้าว อุ๊ หฤทัยประกาศกร้าว เผยจุดยืน แม้เหลือคนเดียวทั้งโรง เราก็จะยืน ลั่น คนที่ไม่ยืนอาจจะเป็นคนต่างด้าว คือเขาไม่ใช่คนไทย เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นกระแสแบบรัวๆ เหมือนเหล่าอดีตดาราดัง หรืออดีตคนดังในวงการ ได้ออกมาโพสต์แสดงจุดยืน เรื่องการยืนในโรงหนัง โดยการเผยว่า แม้เหลือเพียงคนเดียวทั้งโรง เราก็จะยืน ล่าสุดอีกหนึ่งอดีตนักร้องดัง อุ๊ หฤทัย ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยได้ระบุข้อความว่า ยืนค่ะ และความคิดเห็นส่วนตัว อุ๊คิดว่าคนที่ไม่ยืนอาจจะเป็นคนต่างด้าว เท่ากับคือเขาไม่ใช่คนไทย โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย